อำเภอประทายบ้างเนี่ยเจอลิ้นบ้านพระอาจารย์ยกมือขึ้น คนประทายหลังจากบรรยายเสร็จกันพบกันหน่อยนะ มารู้จักบ้านไหนเนี่ย พระอาจารย์จากบ้านไหนใครมาจากอำเภอโชคชัยยกมือขึ้น โอ้โชคชัย ขามทะเลสอ ด่านขุนทด เทพารักษ์ มีกี่อำเภออีกเนี่ยงงละ แค่นี้ก็บอกไหนใครอยู่ต่างจังหวัด ที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเลย แสดงว่าวิไลเราดังนะเนี่ย วิไลจังหวัด เอาล่ะพูดถึงเรื่องเด็กอนุบาลน่ารักมากไปบรรยายจะเข้าห้องน้ำเปิดประตูไปอย่างนี้ห้องโสด เปิดประตูออกเอ๊ะ เสียงประตูอย่าคิดเรื่องผู้ชายเปิดประตูออกรู้เลยเด็กกำลังจะเดินเข้าจ้าเอ๋พระ จะมาจ้าเอ๋พระทำไมเนี่ย คือปวดเยอะจะเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว ทำตาเด็กหน้าเด็กแบบหน้าแอบเบลแอบเบลอ่ะดูเด็กอนุบาลไหมพระฟันมาหล่อด้วยพระถามหน่อยดี ยังจะมาถามอีกรู้ไหมว่าปวดเยี่ยว พระถามหน่อยดีหัวใจอยู่ข้างไหน โอ้เรียนวิทยาศาสตร์เก่งนะเนี่ยอยู่ข้างซ้ายลูกไม่ใช่ โอ้สำเนียงเธอออกเลยนะ อยู่ข้างขวาบ่แมน อยู่ตรงกลางบ่ถือ พระยอมแล้ว หัวใจอยู่ข้างไหนพระไม่รู้ได้ไงก่อนจะตอบมีการด่าพระเลยนะพระอะไรโง่เหมือนญี่ปุ่น โง่อะไรโง่จัง มันจะมีโง่คุงต่อไหมเนี่ย ยอมนะยอมนะหัวใจอยู่ข้างไหนพระไม่รู้ได้ไงหัวใจอยู่ข้างใน โอ้โห บรรยายมาตั้งนานแพ้เด็ก เดินไปอีกนิดเจอเด็กผู้ชายทักเลยไอ้หนูไอ้หนูห้องน้ำไปทางไหนสวนพระทันทีอุ๊ยพระอาจารย์รู้ด้วยว่าผมชื่อไอ้หนู อ๋อพระอาจารย์เดาเอาลูกพระอาจารย์เดางั้นพระอาจารย์ก็นิมนต์เดาต่อไปนะครับว่าห้องน้ำอยู่ทางไหน โอ้ยมาบรรยายที่นี่เลยจะให้เดาอีกเนาะ ล้อเล่นนะครับอาจารย์ล้อเล่นพระอาจารย์จะเอาห้องน้ำใหม่หรือห้องน้ำเก่าครับพระอาจารย์เอาห้องน้ำใหม่แล้วกันนะลูกนะเผื่อจะเข้าสบายดีอร่อยดีนนทบุรี ขอแสดงความเสียใจด้วยครับพระอาจารย์ ห้องน้ำเก่าห้องน้ำใหม่เรายังไม่ได้สร้างครับ จะพูดทำไม งั้นเอาห้องน้ำเก่าก็แล้วกันลูกพอได้ประทังบรรเทาได้เข้าไปก่อน ขอแสดงความเสียใจครับพระอาจารย์ห้องน้ำเก่าเราทุบทิ้งเมื่อวานนะครับ ไม่เป็นไรงั้นพระอาศัยหลังโรงเรียนก็ได้ สุดท้ายแล้วพระก็ต้องหาเอาเอง ฉะนั้นธรรมะกับวัยรุ่นวันนี้มี4หัวข้อธรรมะใหญ่ๆที่จะให้เราไปปฏิบัตินะบางคนเป็นลูกเทวดา มีไหมเขาแต่งเพลงออกมาเป็นลูกเทวดาตอนนี้พระอาจารย์กำลังแต่งเพลงลูกนรก ไอ้ลูกนรกบอกลูกนรกเอ้ยมึงไม่เห็นอย่างนอ ขับรถมอเตอร์ไซค์แข่งกัน เอาเสาไฟฟ้าไปมองเบรกนะมึงเนาะ โอ้โหดีมากเลย แต่งเพลงอะไรประมาณนี้ มึงไม่เห็นอย่างเนาะขี่รถไปจีบผู้สาวซื้อ มือจีบแล้วตกสาพร้อม กำลังแต่งเพลงลูกนรก สังกัดไม่ใหญ่ดูสัญลักษณ์สังกัดได้แกมมี่ พระบ้านนอกก็อยู่สังกัดเล็กๆเอาล่ะธรรมะในวันนี้ถามเป็นความรู้นิดนึงใครเคยใส่บาตรบ้างยกมือขึ้น หน้าตาพวกเธอไม่เคยบ่งบอกเลยนะ เอาเวลาเราใส่บาตรนี่เราต้องถอดรองเท้าใส่บาตรไหม โอ้ยวิไลเทคนิคใจร้ายจังถอดรองเท้าใส่บาตรพระแล้วพระจะฉันอะไร ลองพี่คะแกมโบค่ะ ตีนั้นเป็นกีโต้แอนเตอร์ด้วยค่ะพี่ปิ้วนู่นน่ะ นะ เอาแล้ววันนี้เวลาเรามีเลขมีจำนวนจำกัดบรรยายย่อๆก็แล้วกันเผื่อ เราจะได้เข้าใจธรรมะสี่ข้อธรรมะสำหรับวัยรุ่นใหญ่ๆหนึ่งความรักในทางโลกหนึ่งรักใคร หนึ่งรักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติให้เราอยู่นะศาสนาให้เราได้อยู่อาศัยได้ทำบุญต่อกันกษัตริย์เป็นพระองค์ เป็นต้นแบบในการศึกษาไม่ว่าจะเราเรียนเศรษฐกิจพอเพียงอันที่สองใคร อันที่สองรักครูบาอาจารย์โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคที่ให้เราได้เรียนได้ศึกษาเราก็ต้องรักไว้ก่อน ไปโรงเรียนอื่นไม่อยากจะเอ่ยชื่อบรรยายเข้าไปห้องน้ำปั๊บ รู้ทันทีเลยว่าห้องน้ำผลิตโรงงานบุหรี่ พาเข้าไปเกือบตาย ควันบุหรี่เต็มเป็นขโมง โอ้โหผลิตจากห้องข้างๆเรา นั่งลงปั๊บชักโครกอร่อยมาก เข้าใจความรู้สึกพระไหมกินนะกินนะ หันไปปุ๊บ สูบบุหรี่แล้วอย่าทิ้งซองโปรดส่งฝ่ายผู้ปกครองผู้ชิงโชค ติดไว้ดีมาก หันไปข้างหลังปุ๊บเขียนเลยเป็นบทขับเสภาสักกวานั่งขี้ดีๆหน่อย แล้วค่อยๆบรรจงปล่อยลงถัง กินน้อยขี้น้อยพึงระวังขี้ติดถังล้างยากลำบากจัง มีลงท้ายเลยนะจุ๋ม แหมฉลาดมากเลย ไอ้รุ่นพี่หมันไส้เขียนเข้าไป ไม่เขียนติดฝาผนังเลยห้ามเขียนฝาผนังรุ่นน้องหมันไส้เขียนไปมาแล้วมึงเขียนทำไม นิสัยฉะนั้นโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคแห่งนี้เป็นสถานที่ให้เราได้ศึกษาให้เราได้ร่ำได้เรียนเราก็อย่าไปกระดานโต๊ะเก้าอี้ก็เราก็อย่าไปทำลายให้มีความรักต่อสถานที่และอันดับที่3คือรักครอบครัวครอบครัวภาษาอังกฤษว่า ครอบครัวภาษาอังกฤษว่า Family ย่อมาจาก พ่อแม่ ดีมากย่อมาจาก Father I Mother I love you พ่อกับแม่ก็บอกรักพ่อรักแม่ผู้หญิงบอกรักพ่อรักแม่ง่ายไหมง่ายพ่อค้าแม่ค้าหนูรักพ่อรักแม่นะคะ 5,000 ค่ะ อย่ามานิสัย ผู้หญิงนึกสภาพผู้ชายไปบอกรักพ่อ พ่อครับ พ่อ อีพ่อเอ้ย พ่อครับผมรักพ่อนะครับมันรู้สึกขาดเขินๆยังไงไม่รู้นะ ฉะนั้นการบอกรักพ่อรักแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันดับที่3มีคุณธรรมที่สูงสุดและอันดับที่4ในทางโลกจริงๆคืออะไร รักตนเองอันนี้ใครก็ทิ้งเราไม่ได้พ่อแม่ทิ้งเราได้ไหม ได้ครูบาอาจารย์ทิ้งเราได้ไหม ได้เราเรียนจบสถานที่อย่างนี้ออกไปเราต้องไปทำงานจากครูบาอาจารย์ไปแต่เราจากตัวเองไม่ได้มีใครไหมมึงนั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปซื้อของแป๊บนึง เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูประทับร่างคืน รออยู่ตรงนี้แหละฉะนั้นใครตัวเองรักดีที่สุดคนอื่นจะรักเราถ้าตัวเองไม่มีแล้วผู้หญิง ไม้ตายของผู้ชาย ถ้าเธอไม่ให้แสดงว่าเธอไม่รักฉัน ผู้หญิงเธออย่าไปใจอ่อนนะ เสร็จ นิสัยผู้ชายมันชอบอ่อยหันกล้องไปทางผู้ชายดิ เจ้าหน้าที่อยู่ไหน ผู้หญิงเราต้องมีไม้ตายกลับ ถ้าเธอไม่ให้แสดงว่าเธอไม่รักฉัน ผู้หญิงต้องมี